ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามาเบิง ของที่ผมสั่งจากลาซาด้านะครับ นี่ครับของที่ผมสั่งจากลาซาด้า เพิ่งได้รับของมื้อนี้นะครับ บางย่านี่เองนะครับ เพิ่งได้รับของนะครับ สั่งตั้งแต่วันที่29นะครับเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งเลยนะครับ นี่ครับ ครับวันที่สั่งของครับ นี่ครับ29ครับนะครับ ครับวันที่29นะครับ ปี2021นะครับ นี่ครับ วันที่29เดือนนี้นะครับปี2021นะครับ สั่งวันที่29ได้รับของมือนี้กับวันที่31นะครับ29 30 31นะครับ3มื้อได้รับของนะครับ ได้รับเร็วนะครับของ สั่งจากลาซาด้านะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ เบิ่งข้างในกันเลยนะครับ นี่ครับ เปิดเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับนี่ครับ นี่ยังเนี่ย ของเปิดเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ นี่ครับ เปิดดูกันเลยเปิดดูเลยเปิดดูกันเลย นะ ได้ของครบหรือไม่ นี่ครับ ครับนี่ครับ นี่ครับของ นะครับ ของสั่งจากลาซาด้านะครับ นี่ครับ เป็นคัดเอาครับคัดเอานะครับ คัดเอา60 แอมป์ครับเห็นไหมครับ60 แอมป์250 โวลต์นะครับ นี่ครับ ได้ครบนะครับได้ครบของ นี่ครับ นี่ครับ ของครบนะครับของได้ครบนะครับ122 บาทนะครับ สั่งง่ายนะครับได้รับของไวครับ สมัยนี้ซื้อของง่ายนะครับ ซื้อจากลาซาด้าเลยครับ สั่งจากลาซาด้านะครับได้ของไวนะครับ ราคาก็จะ ผมว่าจะถือก็อยู่ร้านค้านะครับ สมัยนี้บ่ต้องออกไปหาซื้อเองนะครับ มีโทรศัพท์เพียงเดียวนะครับ แล้วก็ สามารถที่สั่งของจากลาซาด้าได้เลยนะครับ เพราะว่าเน็ตก็บ่ต้องใช้บ่ต้องซื้อครับบ่ได้ใส่เงินซื้อ บ่ได้สมัครเน็ตนะครับ ใช้เน็ตฟรีของรัฐบาลเลยนะครับ เน็ตประชารัฐนะครับ ใส่เน็ตฟรีของรัฐบาลนะครับ ดีบ่ครับรัฐบาลยุคนี้นะ ยุคประยุทธ์นะครับ รัฐบาลยุคประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ผมคิดว่า สมควรอยู่เลยครับ ดีเติบอยู่รัฐบาลยุคนี้นะครับ เอาละครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ